สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีกนัดที่ ยี่สิบสาม ชูวอนซัมซุงบูวิ่งเสมอซังจูซังมูฟินิกไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เอาชนะด้านเจจูยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ อูซานฮุนไดเอาชนะด้านแกงวัน เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง โปฮังสติลเลอร์พ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี โซไป หนึ่งประตูต่อสอง และซองนำ เอฟ ซี เอาชนะด้านอินชอนยูไนเต็ดไป สามประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นอุซานฮุนไดครับ ยี่สิบสาม นัด ห้าสิบ แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองชอนบุกครับ ยี่สิบสาม นัด สี่สิบห้า แต้ม อันดับที่สามโปฮังสติลเลอร์ ยี่สิบสาม นัด สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สี่เจจูยูไนเต็ด ยี่สิบสาม นัด สามสิบสี่ แต้ม อันดับที่ห้าอินชอนยูไนเต็ด ยี่สิบสาม นัด สามสิบสาม แต้ม อันดับที่หก เอฟ ซี โซ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่แปดเป็นกังวอน เอฟ ซี ครับ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สิบซังจูซังมู ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบสาม แต้ม อันดับสิบเอ็ดซูวอนซัมซุงบูวิ่ง ยี่สิบสาม นัด มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม และอันดับที่สิบสองซองนำครับ ยี่สิบสาม นัด สิบห้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ ยี่สิบสาม คอนโซเล่ซัปโปโรครับ เสมอกันทางด้านนาโกย่าแกมปัสไป สอง ประตูต่อสอง จูบิโรอิวาตะเอาชนะด้านโชนันเบเมเล่ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เซเรโซโอซาก้าเอาชนะด้านอาวิป้าฟุกุโอกะไป สอง ประตูต่อศูนย์ ซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาพ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวไป หนึ่ง ประตูต่อสอง วิสเซลโกเบพ่ายกับทางด้านคาชิวะเรโซไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง กัมบะโอซาก้าเสมอเกียวโตเซงก้าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง อุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะด้านคาวาซากิฟอนตาเล่ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับหนึ่งเป็นโยโกฮาม่ามารินอส ยี่สิบสาม นัด สี่สิบแปด แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองคาชิมะแอตเลอร์ ยี่สิบสาม นัด สี่สิบ แต้ม อันดับที่สามเป็นคาชิวะเรโซ ยี่สิบสาม นัด สามสิบเก้า แต้ม อันดับที่สี่เซเรโซโอซาก้า ยี่สิบสาม นัด สามสิบแปด แต้ม อันดับที่ห้าคาวาซากิฟอนตาเล่ ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่หกซานเทเฟ่ฮิโรชิมา ยี่สิบสาม นัด สามสิบห้า แต้ม อันดับที่เจ็ด เอฟ ซี โตเกียว ยี่สิบสาม นัด สามสิบห้า แต้ม อันดับที่แปดเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ ยี่สิบสาม นัด สามสิบสอง แต้ม อันดับที่สิบเป็นอาวิป้าฟุกุโอกะ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบเอ็ด เกียวโตเซงก้า ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่สิบสองเป็นนาโกย่าแกมปัส ยี่สิบ ยี่สิบสอง นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับสิบสามเป็นโชนันเบเมเล่ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสิบสี่คอนโซเล่ซัปโปโร ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสิบห้ากัมบะโอซาก้า ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับสิบหกจูบิโรอิวาตะ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับสิบเจ็ดวิสเซลโกเบ ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นัดแรกนะครับลิวิงตันพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ไปหนึ่งประตูต่อสอง คิมมานอกเสมอกับทางด้านดันดียูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฮาร์ตออฟมิดเทเลียนเอาชนะด้านลอสเคาน์ตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งและเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับทางด้านฮิเบอร์เนียนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันอังกฤษนัดเปิดสนามนะครับเอ็กลิงตันสเตนลีย์เสมอทางด้านชาลตันแอตแลนติกไปสองประตูต่อสองแคมบริดจ์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านมิตันคินดอนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ลิงคอล์นซิตี้เสมอเอ็กเชสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งพีมัสอาไกเอาชนะด้านบาร์ลี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอทางด้านพอร์ตสมัธไปสามประตูต่อสามวีคอมวันเดอร์เลอร์เอาชนะด้านเบอร์ตันอัลเบียนไปสามประตูต่อศูนย์ วิตอร์โรเวอร์พ่ายกับทางด้านฟอเรนต์กรีนไปหนึ่งประตูต่อสอง เชอร์เนมทาวน์พ่ายกับทางด้านปีเตอร์โบโลไปสองประตูต่อสามอิสวิททาวน์เสมอทางด้านโบตันวันเดอร์เลอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มอร์คัมเสมอทางด้านชูบิลี่ทาวน์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และพอร์ตเวลเอาชนะด้านพีวูดทาวน์ไปสองประตูต่อหนึ่ง <coughs> ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสดียงเอาชนะด้านเซนเอเตียนไปสองประตูต่อหนึ่งนีมพ่ายกับทางด้านกองไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอาซี่พ่ายกับทางด้านซามัวนีออสไปหนึ่งประตูต่อสองบาเตียพ่ายกับทางด้านสตาราวันลัวไปศูนย์ประตูต่อสองบอกโดเสมอวาลองเซียนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เม็ดเอาชนะด้านอาเมียงไปสามประตูต่อศูนย์ถาวันอูเอสเสมอกันด้านโลเดลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เก่งกองเอาชนะด้านปัว เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อศูนย์และเลออาฟเสมอกันทางด้านเกอร์นอฟไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไปดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดเปิดสนาม แบ็คพูลเอาชนะด้านเรดดิ้งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮันซิตี้เอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งมิลวอลเอาชนะด้านสโต๊กซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์วีแกนแอตแลนติกเสมอทางด้านเพสตันนอร์ทเอ็นไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ็คเบิร์นโลเวอร์เอาชนะด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คาร์ดิฟซิตี้เอาชนะด้านนอริชซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูตันทาวน์เสมอเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ลอเทอร์แฮมยูไนเต็ดเสมอทางด้านสวอนซีซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและมิดเดิลสโบเสมอทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเดเบลโบคาว วิตอเรียหนึ่งแปดแปดเก้าพ่ายกับทางด้านฟาวเอฟโบคุมไปศูนย์ประตูต่อสาม เอฟฟาวสแตนเลนพ่ายกับทางด้านซังเปาลีไปสามประตูต่อสี่ อีทแลนด์ทิเซนพ่ายกับทางด้านไฮเดนไฮม์ไปศูนย์ประตูต่อสอง เอเวอร์เบกเอาชนะด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปสี่ประตูต่อสาม เบบิดเสมอทางด้านฮัมบูร์กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยาเลสเกนสเบิร์กเสมอกับโคโลนไป สอง ประตูต่อ สอง เวสกินโรสพ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี พาเดอร์บอร์นไป ศูนย์ ประตูต่อ สิบ ลูเบกเอาชนะด้านฮันซ่าลอสต็อกไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คิกเกอร์ออฟเฟนบักพ่ายกับทางด้านโฟโทนาดุเซดอฟไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ คาไซเยนาพ่ายกับทางด้านวอฟบวกไป หนึ่ง ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และสตุตการ์ดคิกเกอร์เอาชนะด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลคอมมิวนิตี้ชิลด์ ลิเวอร์พูลครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โมฮัมเหม็ดซาลาห์และดาวินนูเนส ส่วนทางด้านแมนซิตี้นั้นได้จากทางด้านของอาบาเลส จบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ไปดูในส่วนของผลฟุตบอล เดเอฟเบ ซูเปอร์คัพ ไลซิกพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป สาม ประตูต่อ ห้า มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร สปาร์ตาลอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านเอมเมนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อาร์เซนอลเอาชนะด้านเซบีย่าไป หก ประตูต่อ ศูนย์ แอตเลติโกมาดริดเอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันพ่ายกับทางด้านวิยาร์เรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นิวคาสเซิลเอาชนะด้านแอตเลติกบิลเบาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โกนิงเกนเอาชนะด้านโอซาซูน่าไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง คริสตัลพาเลซเอาชนะทางด้านมงปริเย่ไป สี่ ประตูต่อ สอง ไบรตันเอาชนะด้านเอสบันยอนไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง แบรนท์ฟอร์ดเอาชนะด้านเรียลเบติสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ บอร์นมัธพ่ายกับทางด้านเรียลโซซิดัดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง อูทักเสมอชัคเตอร์โดเนตไป สอง ประตูต่อ สอง นีซเอาชนะด้านโตริโนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมออัตตายาสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มอนซาเอาชนะด้านโนวาล่าไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ เบสเสมอทางด้านเรียลบายาโดลิดไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แลนพ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โอแซเอาชนะด้านเลสสตาร์ เก้าสิบสาม ไป สาม ประตูต่อ สอง เวโรนาเอาชนะด้านเคโมเนเซ่ไป สี่ ประตูต่อ สาม เบซิตัสเสมอกันทางด้านซัมโดเรียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลองเสมอกันทางด้านเวสต์แฮมไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอบาเลนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ปากอสเฟเรล่าพ่ายกับทางด้านวินเซล่าไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง อามาเลียพ่ายกับทางด้านกานาดาไป สอง ประตูต่อ สาม เอ็น เอ ซี เบด้าเอาชนะด้านของวิตอนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วูฟแฮมป์ตันเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โรม่าเอาชนะด้านสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และอินเตอร์มิลานเสมอลียงไป สอง ประตูต่อ สอง โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ